สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสโรชาการกะสังค่ะ บทเพลงพระราชนิพนธ์ทุกบทเพลงของในหลวงรัชกาลที่ 9 หนูได้รับฟังมา หนูซาบซึ้งในทุกบทเพลง ทำให้หนูรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน หากมีโอกาสสักครั้ง หนูอยากนำบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับร้องเพื่อความเป็นสิริมงคลพอดีหนูได้ก้าวเข้ามาสู่การศึกษาในกศน. หนูได้รับโอกาสอันมีค่าจากท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอเสาไห้ ให้มาขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ หนูจึงเลือกบทเพลงใกล้รุ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงพระราชนิพนธ์ ในบทเพลงนั้นมีความเพลิดเพลินใจในยามเช้า ได้ยินเสียงไก่ขันหรือแม้แต่การเฝ้ารอพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อส่องแสงสว่างไสวให้ความอบอุ่น ในเนื้อหาบทเพลงมีความไพเราะซาบซึ้ง เกิดกำลังใจ มองเห็นโอกาสในสิ่งที่ดีงาม ตรงกับความรู้สึกของหนูเอง ที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือในระบบ หนูจะนำความรู้ความสามารถของหนู พัฒนาต่อยอดต่อไป และทำสิ่งที่ดีให้กับตนเอง เพื่อพัฒนาชีวิตไปสู่ความฝันในสิ่งที่ตั้งใจ อีกทั้งยังสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ และสร้างแรงใจให้คนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะว นจะมาเพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นละคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่เรังนอน เฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกันดอกมะลิวันอวนกลิ่นละคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ ยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ